ปูลายเสือเฮ้ยคุณผู้ชม แปลกอะปูลายเสือ แปลกแปลกปูลายเสือ เท่ดีฮะ โอ้โห กุ้งฮะ เนื้อล้วนๆอะไรเงี้ยมีตัดหัวตัดอะไรต่างๆนะครับ ตัดตั้ง นี่กุ้งเป็นเลยนะคุณผู้ชม กุ้งสดกุ้งเป็นเลยนะครับ จิ้มมีขายกุ้งมีขายฮะ เดี๋ยวไปดูครับว่ามันสดระดับไหนนะฮะ ตลาดเทิดไทยโคราชนะครับอยู่ที่โคราชครับนี่ครับ170อันนี้ตัวใหญ่ๆครับ350 บาทนะครับ270 บาทมีทุกไซส์ครับนี่ครับ320 300คุณผู้ชมโอ้โห อันนี้ตัวใหญ่มากกุ้งรวมหัวมันนะ ลดเหลือ450 บาทนะฮะจาก500นี่ก็ตัวใหญ่นะนี่ก็ใหญ่ครับ ใหญ่ นะโอ้ ตัวใหญ่เลยครับคุณผู้ชม นี่ โอ้โห อันนี้ออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟ ไปโซนตรงไหนก่อนเดี๋ยวมาตรงนี้ ข้างในตรงนู้นนะครับเป็นโซนผักนะครับตรงนู้นเป็นโซนผัก
สนใจสินค้าตัวไหนถามได้นะคะ
นี่ดูก่อนได้
แวะดูก่อนได้ค่ะ
ก็ช่วงที่มาถ่ายนี่ก็ประมาณบ่าย 3นะครับเอาตัวใหญ่ๆเลย ตั้งร้านกันเสร็จแล้วครับ เยอะครับของเยอะ อัดออกซิเจนกันบองบองบองอย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมอุ้ยนี่อย่างเงี้ยสดนะเนี่ยตัวจะใสๆแบบนี้ฮะ220นะคุณผู้ชมมาได้เลยนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใหญ่ดีนะพี่
ใหญ่500ครับนี่ครับ500ตัวขนาดไหนครับดูเอานะฮะ สดเหมือนยกมหาชัยมาเลยนะครับเนี่ยครับโอ้ใหญ่มากโอ้โหเนี่ยฮะ โอ้ใหญ่จริงๆครับ ยอดจริงคุณผู้ชม นี่ฮะ ใกล้ๆเลยเนี่ย สดมากโอ้โหตัวใส โอ้ขอบคุณนะครับผม นี่ฮะ เนี่ยร้านแพตตี้นะร้านแพตตี้นะ <laughs> นี่นะฮะ เนี่ย ก็มาดูกันได้นะครับนะเดี๋ยวมาดูในโซนตรงนี้ก็นี่ครับอันนี้เป็นกุ้ง แชบ๊วยนะฮะ โอ้นี่ก็สดครับคุณผู้ชมสีนี่สดมาก มาดูปูกันดีกว่าครับคุณผู้ชมปูเนื้อครับ นี่ครับปูเนื้อโอ้โหตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ๆเลยครับกล้ามนี่เบิ่มเทิมเลย ปูครับอันนี้ปูเลยครับ ปูครับ280 300นะ400โอ้โห เป็นๆนะครับปูเป็นๆนะคุณผู้ชม โอ้โห ร้านนี้ขายปูจริงๆร้านอะไรเนี่ย ร้านน้อยอันดามันนะฮะ
มาจากไหนครับ
ตลาดเทิดไทยนะฮะมาเลยโอ้โหเป็นๆเลยครับ
มาจากช่องไหนครับ
ครับผม
ฮะ
มาจาก YouTube ครับยังไงครับ นี่นะฮะ
นี่ปูดำนะครับ
นี่ครับ
ตัวร้อยเดียว
2 ตัว 100คุณผู้ชมตัวละ50 บาทมีน้ำจิ้มพร้อมนี่เด็ดตรงนี้แหละครับนี่ฮะ
มีร้านค้าส่งนะค้าส่งปูดำ
นี่ นะ ปูดำครับปูดำปูเนื้อเนี่ยคุณผู้ชม โอ้เด็ดจริงๆ ร้าน ฝั่งทางนี้ก็มีเป็นปูม้านะครับ ปูม้าก็มีแมงกะพรุน เริ่มปลาหมึกครับ
อ๋อ
นี่ปลาหมึกครับ
ถอยนิดนึง
ตัวใหญ่ๆนะครับ
เสาผมมาไว้ก่อน
กุ้ง
อ๋อ เอาเลย ไปเลยไปเลย
นี่ครับ เดินดูอีกเยอะครับ เดินดูอีกเยอะเลยนี่ ใหญ่มากคุณผู้ชม นี่ล็อกนี้ก็มีอีกนะแต่ว่าจะเป็นเหมือนตรงนี้จะเป็นหมูนะครับ กุ้งขาวมี หอยแครง150 180 190เดี๋ยวไปดู190คุณผู้ชม190เทียบจากมือนะฮะ ตัวมันเริ่มเลยคุณผู้ชมโอ้ นี่ครับตัวนี้ใหญ่ใหญ่นะครับเทียบดูได้นะ
ได้ครับพี่
น้ำจิ้มมีโอ้โห3 ขวด 100
ใส่ถั่วสามรส เปรี้ยวนำเปรี้ยวหวานครับ
โอ้โห
เขาถามรถ
มี3รสมีเปรี้ยวน้ำเปรี้ยวหวานคือมานี้แบบ ครบจริงๆหอยแมงภู่นะครับ3โล120นะครับ3โล80ก็ตัวจะย่อมลงมาหน่อยโอ้ ฝั่งทางนี้ เนี่ยครับกุ้งเป็นครับ เป็นจริงๆนะเนี่ยตักกันแบบ สดเลยครับนี่ตักกันให้ลูกค้าดูเลยครับโอ้โห วาบเข้ามาแบบนี้ครับ เอาลดไป1ตัวครับ2 โลครับ ถุงเบิ่มไปเลยครับ นี่ฮะ ตะกร้านะครับ ยอดจริงๆเลย หน้าภูเขาจริงนะครับ300 320 380ครับก็แล้วแต่ไซส์ สดจริงครับสดกว่านี้ก็ต้องมุดลงไปในน้ำแล้วฮะ หอยแมงภู่อ๋ออันนี้ไม่ใช่ครับอันนี้หอยนางรมนะครับ5 กระปุก100มีแบบเป็นถุงด้วยคุณผู้ชม
ช่องไหนพี่
ไป ก่อนได้นะครับนี่มาเลยมาเลยปูครับปูร้านนี้ร้านใหญ่ร้านอะไรนี่ ตามนี้นะครับตามนี้นะ โอ้ มากครับ เนี่ย อันนี้ก็ยังเป็นโซนอาหารทะเลนะฮะ โซนอาหารทะเล เนี่ยอาหารทะเลครับ โอ้โหอาหารทะเลเต็มเลยครับคุณผู้ชมเต็มเลย สุดยอดมากๆเลย โอ้โห โอ้โหเยอะจริงๆนะ ฮะ นี่ร้านนี้โอ้โห โอ้ดูนะครับดูนะครับ โซนอาหารทะเลเขานี่ มันเด็ดดวงจริงๆครับ
ค่ะมาวันนี้มานี้ค่ะปลา อันนี้197
ทะเลเลยครับสดๆ
ถามได้เลือกได้นะคะ ไซส์ใหญ่นะคะ แกะให้ฟรีค่ะ
ตัวใหญ่เลยครับคุณผู้ชม กุ้งขาวตัวใหญ่มากสุดยอดเลยนะครับแนะนำให้มานะตลาดเทิดไทยนะครับโคราช เหมือนอยู่มหาชัยเลยบอกเลยทีเดียวโอ้โหตอนนี้ โซนอาหารทะเลแบบว้าวๆครับว้าวๆ
ได้เลยนะคะถามได้เลยค่ะ ถามได้นะคะแวะก่อนค่ะ
ก็ประมาณบ่ายสามนี่ก็เริ่มกันแล้วครับ
เลือกได้นะคะ
โอ้โหมีทุกไซส์ครับ นี่ครับโอ้โหนี่คุณผู้ชม เทียบจากมือเทียบจากมือ สุดยอด ใหญ่มาก โอ้โห มีอันนั้นมีหางหมึกหมึกอาร์เจนตินา มีคอหมึกครับ หนวดหมึก หมึกกล้วยแดงโอ้โห ถ้ามาร้านนี้ไม่ได้หมึกนี่ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเนี่ยร้านเนี้ยฮะร้านเนี้ยร้านเนี้ย ลองดูโอ้โห โอ้โห นี่ฮะ อันนี้หมึกสายครับหมึกตื่นสายเอ๊ะไม่ใช่ฮะหมึกเกาหลีนะครับเนี่ยฮะ ร้านนี้ โอ้โหยาวไปนู่นนะคุณผู้ชมร้านเดียว สุดยอดไปเลย ไม่ใช่ร้านเดียวนะครับยังดูอีกเยอะมากเยอะจริงๆร้านนั้นอีกฮะ เยอะมากคุณผู้ชมโอ้โห นี่จะเรียกว่ามหาชัย ในเขตอีสานใต้เลยก็ว่าได้นะครับเนี่ยใหญ่มากเยอะมาก เป็นชุดก็มีอันนั้นหอย ลาย หอยลายนะครับอันนี้ปูลายเสือเฮ้ยคุณผู้ชม แปลกอะปูลายเสือ แปลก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  ปูลายเสือก็มีอันนี้ปูม้านะครับ หอยแมงภู่กับช่างแล้วก็มี หอยหวานนะครับหลายๆไซส์เลยครับ โอ้โห ลูกค้าก็จะมาเรื่อยๆครับ อันนี้ปลา เก๋าครับ หัวปลาแซลมอนก็มีโอ้โห ในเมื่อมีหัวแล้วก็ต้องมีเนื้อครับเนื้อปลาแซลมอนก็มีครับ สุดยอดไปเลยไหมล่ะ ร้านนี้ก็กำลังเรียงครับอันนี้แน่นครับอันนี้แน่น
อุ๊ยฝนตกแดดออก
แน่น ผมอันนี้
ได้ค่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมปูลายเสือ เท่ดีฮะ โอ้โห นะ เข้ามาด้วยไม่รู้จะโดนหรือเปล่าลิขสิทธิ์ ก็เป็น โซนตรงนู้นจะเป็นผลไม้นะฮะเดี๋ยวดูใน EP หน้านะครับผลไม้เขาจะเป็นยังไงอันนี้เป็นปลาเผานี่ก็มีให้นะครับ อันนี้ครับสร้างงานสร้างอาชีพครับ มีแจ่วมีเผ็ดมากเผ็ดน้อยมีอะไรมีครบหมดฮะ นี่ก็จะเป็นปลาน้ำจืดเป็นปลาดุกนะครับปลาดุกนี่ก็เยอะครับปลาดุกปลานิล ปลานิลเนี่ยตัวใหญ่ๆนะครับเนี่ยโลละ75 บาทนะครับตัวเบ้อเริ่มเทิ่มเลยคุณผู้ชม อันนี้ปลาช่อนฮะ ปลาช่อนนี่ทำฟรีนะครับทำฟรี160ครับปลาช่อน จริงๆเขามีเยอะนะคุณผู้ชมแต่ว่าเขาแค่ไม่ได้เอาขึ้นมาทยอยขึ้นมาถ้าใครมาก็นะครับมาได้เลย โอ้ ยอดครับสุดยอดไปเลย มหาชัยในโซนอีสานใต้ครับตลาด เทิดไทยโคราชนะ ก็ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับก็ เดี๋ยวจะมีรายการอาหารมีพาไปดูตลาดสดอะไรต่างๆนะครับนี่เป็นช่องเกี่ยวกับอาหารแบบเต็มรูปแบบเลยครับคุณผู้ชม ก็ อยากให้ไปถ่ายที่ตลาดไหนหรือว่าถ่ายอาหารอะไรเอามาให้ดูก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ยังไงก็ลากันไปก่อนนะครับกับคลิปนี้ครับตลาดเทิดไทยโคราชครับผมขอบคุณมากๆครับ